สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ตะโกน เอเปกเลือด หน้าตำรวจ สาดเลือดหมูใส่คอฝอ ประนามยิงเบ้าตาประชาชน สืบเนื่องจากกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชน หรือคฟ.เข้าสลายการชุมนุมของกลุ่มราษฎรหยุดเอเปก 2022 เมื่อ 18 พฤศจิกายน ที่หัวมุมถนนดินสอ เขตพระนคร ภายหลังผู้ชุมนุมเคลื่อนขบวนจากลานคนเมืองไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยเจ้าหน้าที่สลายการชุมนุมด้วยวิธีการไล่กระทืบ ยิงกระสุนยางและแก๊สน้ำตา ส่งผลให้มีผู้ชุมนุมตลอดจนสื่อมวลชนได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก รวมถึงถูกยิงที่เบ้าตาพร้อมกับจับกุมอย่างน้อย 25 ราย ไปยังสน.ทุ่งสองห้อง ก่อนให้ประกันตัวครบทุกราย เมื่อเวลา 16:45 น.ที่ BTS สยาม กลุ่มทะลุวัง และกลุ่มโมกหลวงริมน้ำ เดินทางไปทำกิจกรรมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เพื่อประณามความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชน ที่บริเวณย่านสยาม สำหรับผู้ร่วมกิจกรรมวันนี้อาทิเช่น นายโสพล สุรฤทธิ์ธรรมรงค์หรือเกต กลุ่มโมกหลวงริมน้ำ นางสาวทานตะวัน ตัวตุลานนท์หรือตะวัน นางสาวณัฐนิต ดวงมุสิทธิ์หรือใบปอ และนางสาวเนติพร เสน่ห์สังคมหรือหนอนบุ้ง นักกิจกรรมกลุ่มทะลุวัง ผู้ต้องหามาตรา 112 รวมไปถึงนางวรวรรณแซ่อั้งหรือป้าเป้าทะลุกี ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ชุมนุมที่ถูกจับกุมเมื่อ 18 พฤศจิกายน และนางสาวแทนฤทัย แท่นรัตน์หรือพิมพ์เป็นต้น โดยกิจกรรมมีการยืนชูโพลสอบถามความคิดเห็นประชาชน ต่อการที่ตำรวจคฟ.สลายการชุมนุมด้วยการไล่ยิงประชาชนด้วยกระสุนยาง เห็นด้วยหรือไม่ที่ตำรวจเล็งยิงหัวประชาชนเพื่อสลายการชุมนุม ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีประชาชนจำนวนหนึ่งร่วมชูป้ายแสดงความไม่เห็นด้วยและประณามการกระทำของเจ้าหน้าที่ที่เกินกว่าเหตุ รวมถึงมีการเปล่งเสียงตำรวจทำร้ายประชาชนอย่างต่อเนื่องทั้งนี้มีผู้ร่วมแสดงความคิดเห็นต่อโพลดังกล่าวเป็นจำนวนมาก ก่อนเกิดการชุลมุนเนื่องจากมีเจ้าหน้าที่เข้ามาห้ามทำกิจกรรม ความคืบหน้าล่าสุด ฟรีมูฟจี้รัฐบาลรับผิดชอบ ยิงเล็งเบ้าตาเพราะประชาชนเหมือนเป็นทาส อย่ากระหายผลประโยชน์จนกลายเป็นปีศาจ 19 พฤศจิกายน สืบเนื่องจากกรณีที่ 18 พฤศจิกายน กลุ่มราษฎรหยุดเอเปก 2022 เดินขบวนจากลานคนเมือง มุ่งหน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสกัดที่หัวมุมถนนดินสอ มีการยิงกระสุนยาง และเกิดการปะทะระหว่างสองฝ่าย รวมถึงควบคุมตัวผู้ชุมนุมอย่างน้อย 25 ราย ไปยังสน.ทุ่งสองห้อง จากนั้นเวลาราวๆ 12:35 น.เจ้าหน้าที่ยิงแก๊สน้ำตา รวมถึงกระสุนยางส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย ก่อนปล่อยตัวครบทั้ง 25 รายในวันนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม หรือขปส.หรือฟรีมูฟได้ออกแถลงการณ์ครั้งที่ 1 ประณามการใช้ความรุนแรงของรัฐบาล โดยมีเนื้อหาว่า ประณามรัฐบาลใช้อาวุธและอำนาจทำร้ายประชาชนที่ชุมนุมตามสิทธิ ผู้รักและหวงแหนประเทศ จากกรณีฟรีมูฟเข้าร่วมกับหลายภาคส่วนชุมนุมคัดค้านการประชุมและลงนามของรัฐบาลในข้อตกลงเอเปก 2022 ซึ่งเป็นการร่วมมือกับนายทุนผูกขาด เอาใจนักลงทุนต่างชาติ ละเลยเสียงของประชาชนจะฉวยใช้ประโยชน์จากเวทีระดับนานาชาติ เดินตามรอยเสรีนิยมใหม่ เพื่อผลักดันนโยบายที่เรียกว่า ตัวแบบการพัฒนาเศรษฐกิจ แนวคิดเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว หรือ BCG ซึ่งก็คือฉากหน้าที่เต็มไปด้วยคำพูดที่ดูสวยหรู แต่เปิดโอกาสด้านเศรษฐกิจตามใจนายทุน ซ่อนความหายนะที่จะเกิดขึ้นกับประชาชน ทั้งชาวนา แรงงาน ประชาชนทั่วไปอย่างมหาศาล ส่วนนายทุนนั้น เห็นอาหารพลังงานที่ดินป่า และสภาพภูมิอากาศเป็นสินค้าที่จะเอาไปทำกำไร ความคืบหน้าล่าสุด สลัมสี่ภาครับไม่ได้ ทำร้ายประชาชนมือเปล่า ร้องผู้นำเอเปกร่วมรับผิดชอบกดดันรัฐบาลไทยให้บิ๊กตู่ลาออก สืบเนื่องจากกรณีเมื่อ 18 พฤศจิกายน กลุ่มราษฎรหยุดเอเปก 2022 เดินขบวนจากลานคนเมือง มุ่งหน้าศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสกัดที่หัวมุมถนนดินสอ มีการยิงกระสุนยาง และเกิดการปะทะระหว่างสองฝ่าย รวมถึงควบคุมตัวผู้ชุมนุมอย่างน้อย 25 ราย ไปยังสน.ทุ่งสองห้อง จากนั้น เวลาราวๆ 12:35 น.เจ้าหน้าที่ยิงแก๊สน้ำตา รวมถึงกระสุนยาง ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บหลายราย รวมถึงสื่อมวลชน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือพายุดาวดิน ผู้ชุมนุมชายจากกลุ่มดาวดิน ถูกยิงด้วยกระสุนยางเข้าที่ตาด้านขวา โดยคืนวานนี้แพทย์ที่ทำการผ่าตัดดวงตาแจ้งว่า ลูกตาทั้งลูกแตก มีโอกาสกลับมาใช้งานได้ปกติต่ำกว่า 1% อยู่ระหว่างเฝ้าระวังการติดเชื้อ 2-3 วัน ซึ่งหากมีอาการติดเชื้ออาจต้องพิจารณาการควักลูกตาออกมาเพื่อไม่ให้เชื้อลามไปยังสมองนั้น เมื่อ 19 พฤศจิกายน เครือข่ายสลัม4ภาค เผยแพร่แถลงประณามรัฐบาลใช้ความรุนแรงกับประชาชนคาดว่าแถลงการ ประณามการใช้ความรุนแรงของรัฐบาลไทยกรณีการชุมนุมตามหลักประชาธิปไตยสากล ของกลุ่มราษฎรหยุดเอเปก 2022 จากการชุมนุมเรียกร้องของประชาชนกลุ่มราษฎรหยุดเอเปก 2022 ที่ร่วมกับหลายภาคส่วนชุมนุมคัดค้านการประชุมและการลงนามของรัฐบาลในข้อตกลงเอเปก 2022 ซึ่งเนื้อหาโดยรวมเป็นการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศกับกลุ่มทุนผูกขาดเอื้อประโยชน์ต่อนักลงทุนต่างชาติโดยฉวยโอกาสจากเวทีระดับนานาชาติเพื่อผลักดันนโยบายที่เรียกว่าตัวแบบการพัฒนาเศรษฐกิจด้วยแนวคิดเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวหรือ BCG ซึ่งคือฉากบังหน้าที่ดูดีแต่เปิดโอกาสด้านเศรษฐกิจเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนกลุ่มทุน ซ่อนความหายนะที่เกิดกับประชาชน ชาวนาแรงงานและประชาชนทั่วไปอย่างมหาศาล แต่ในระหว่างการชุมนุมของ 18 พฤศจิกายนเวลาประมาณ 12:30 น.ซึ่งมีผู้ชุมนุมกำลังจัดกิจกรรมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ใช้สิทธิแสดงออกตามระบอบประชาธิปไตยปราศจากอาวุธแต่กลับถูกขัดขวางจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนหรือคฟ.โดยฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมสร้างเงื่อนไขความรุนแรงให้เกิดการกระทบกระทั่งและการปะทะกันครั้งนี้เจ้าหน้าที่คฟ.ได้ใช้อาวุธปืนยิงกระสุนยางใส่ผู้ชุมนุมโดยเป็นการยิงแนวระดับเป้าที่ดวงตา รวมทั้งมีการกระทืบด้วยความรุนแรงเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นส่งผลให้มีผู้ชุมนุมถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสนักข่าวที่อยู่ระหว่างการทำหน้าที่รายงานข่าวถูกทำร้าย มีประชาชนจำนวนหนึ่งหมดสติและได้รับบาดเจ็บแสดงให้เห็นถึงการดำเนินการดูแลความเรียบร้อยในการชุมนุมของรัฐบาลไทยนั้นไม่เป็นไปตามหลักสากลและเป็นการกระทำที่พร้อมจะใช้ความรุนแรงอย่างเต็มที่ต่อการชุมนุมของประชาชน เครือข่ายสลัมสี่ภาคเห็นว่าการชุมนุมครั้งนี้ประชาชนชุมนุมโดยมีเหตุผลและเป็นการชุมนุมที่ปราศจากอาวุธจึงไม่มีเหตุผลและความชอบธรรมใดๆที่เจ้าหน้าที่รัฐจะมีสิทธิ์มาใช้ความรุนแรงกับประชาชนเครือข่ายสลัมสี่ภาคจึงขอประณามการกระทำที่เกินกว่าเหตุและไม่สามารถยอมรับได้และเรียกร้องให้อารยประเทศที่มาเข้าร่วมการประชุมเอเปก 2022 ในครั้งนี้ต้องร่วมกันรับผิดชอบต่อการกระทำของรัฐบาลไทยที่กระทำต่อประชาชนและให้รัฐบาลไทยต้องดำเนินการตามข้อเรียกร้องทันทีดังนี้ 1. หยุดการดำเนินคดีกับผู้ร่วมชุมนุมในเหตุการณ์ดังกล่าวในทุกข้อหา 2. นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องรับผิดชอบต่อการกระทำที่ทำร้ายประชาชนมือเปล่าโดยการยุติการเป็นนายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชน 3. ประเทศสมาชิกเอเปกทุกชาติต้องร่วมกดดันให้นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลไทยรับผิดชอบต่อการกระทำที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างโหดร้ายและป่าเถื่อน